เรื่องราวที่จะเล่าวันนี้ เป็นเรื่องบ้านขังวิญญาณ ก่อนจะไปรับฟัง ผมขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการเล่าต่อๆไป เริ่มต้นจากมีครอบครัวหนึ่ง ประกอบไปด้วยพ่อ แม่ ลูก คืออินกับแอนและเชอรี่ โดยครอบครัวนี้เกิดไปซื้อบ้านมือสองหลังหนึ่ง จากธนาคารในราคาที่แสนถูกที่อยู่ย่านหนองแขม และในระหว่างที่ครอบครัวดังกล่าวอยู่ในบ้านหลังนี้ กลับพบเจอเรื่องราวแปลกๆและเหตุการณ์สยองขวัญมากมาย เช่นตกดึกคนในบ้านจะได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆเดินขึ้นลงบันไดบ้าน บางทีเห็นเป็นเงาดำๆของชายคนหนึ่งร่างสูงใหญ่ เดินไปมาในบ้าน แม้แต่ตอนกลางวันก็ตาม รวมไปถึงเสียงตึงตังตึงตังที่เกิดขึ้นตรงกำแพงบ้านและราวบันได ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นสักคน แม้แต่กระจกบ้านก็เหมือนมีคนเอามือไปทุบเล่นตึงพังตึงพัง ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย ไหนจะเสียงเด็กวิ่งเล่นในบ้าน เสียงหัวเราะยามค่ำคืนของหญิงสาวปริศนา อาหารและน้ำดื่มที่เน่าเสียดูดเร็วผิดปกติ จนเจ้าของบ้านในตอนนั้นตัดสินใจทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้ แต่ก็ได้ยินเสียงตะโกนลั่นว่า กูไม่เอา เรื่องนี้เกิดมานานพอควรแล้ว ซึ่งปัจจุบันสมาชิกยังมีชีวิตอยู่ แต่ยายได้เสียชีวิตในบ้านหลังนี้ในระหว่างกวาดบ้าน โดยก่อนตาย ยายได้ชี้ไปตรงห้องเก็บของหน้าบ้านก่อนสิ้นใจตายด้วยโรคเส้นเลือดในสมองแตก ทั้งๆที่ไม่เคยเป็นอะไรมาก่อน นี่คือเรื่องจริง แอนเล่าให้อาจารย์แบงค์ฟังว่าก่อนหน้าแม่ตนเองจะเสียไม่กี่วัน เธอฝันเห็นแม่ตนเองกวาดบ้านอยู่ตรงหน้าห้องเก็บของ ก่อนจะเปิดไปเห็นผีในห้องเก็บของนั้นจนช็อก พอแอนเข้าไปจับตัวแม่ ร่างแม่ก็แตกละเอียดเป็นผง หายไปกับอากาศ เธอฝันแบบนี้ติดติดกันสามคืน ก่อนที่แม่จะตายจริง และแม่ก็มาตายตรงตำแหน่งเดียวกับในความฝันไม่มีผิดเพี้ยน ยิ่งทำให้แอนเชื่อสนิทใจว่าบ้านหลังนี้ต้องมีอะไรแน่ๆ ผ่านมาปีกว่าตั้งแต่ย้ายเข้าบ้านหลังนี้มา สามีภรรยาตกงานพร้อมกันในวันเดียวกัน ทั้งๆที่ทำงานคนละบริษัทกัน ถูกแรงกดดันจากหัวหน้าให้ออก และยังโดนเพื่อนร่วมงานแกล้งใส่ความอีก ส่วนอินก็ได้ขายรถและเปลี่ยนมาขับแท็กซี่รับจ้างหาเงินประทังชีพ เงินทองก็ใช้หมดไปไปทุกๆเดือน วิ่งแท็กซี่ก็ไม่มีใครขึ้น ที่ไม่มีคนกล้าขึ้นเพราะเหมือนผู้โดยสารจะเห็นอะไรบางอย่างนั่งอยู่ด้วย จะขึ้นก็ไม่ขึ้น เปลี่ยนไปขึ้นคันอื่นอยู่หลายครั้ง พอให้พระไปเจิม พระก็บอกว่าจริงๆแล้ววิญญาณไม่ใช่อยู่ในรถแต่อยู่ในบ้าน ต่อมาทุกอย่างจึงเฉลย เมื่อแอนรู้ความจริงจากเพื่อนบ้านว่าบ้านนี้ เธอเป็นครอบครัวที่ห้าแล้วที่มาอยู่ที่นี่ โดยก่อนหน้าทุกครอบครัวที่มาอยู่ล้วนมีอันเป็นไปกันหมด และส่วนใหญ่มักจะเป็นผู้หญิงด้วย แอนรู้จักเพื่อนบ้านคนหนึ่งที่เล่าให้ฟังว่า ครอบครัวแรกมาอยู่ที่นี่ คือต้นเหตุที่ทำให้ด้านเกิดเรื่องราวอาถรรพ์ โดยเหตุเกิดเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อน วันเกิดเหตุผัวกินเหล้าจนเมา จากการที่โกรธแค้นว่าเมียไปมีชู้ และทิ้งลูกชายไว้ให้เขาเลี้ยง ตอนนั้นภรรยาไปทำงาน เขาโมโหเลยทำลายข้าวของทุกอย่างในบ้านกระจัดกระจาย ไม่เว้นกระทั่งศาลเจ้าที่ไม้ก็ยังพังทิ้ง ทั้งกระทืบและด้วนเหล้าใส่ ก่อนจะไปฆ่าลูกชายโดยการกดหัวลงอ่างน้ำในห้องน้ำ และยังแทงร่างลูกชายจึงพรุนอีก เมื่อเมียกลับมาจึงตามหาลูกชาย แต่พบศพลูกลอยอืดในห้องน้ำ ฝ่ายผัวสบโอกาสจึงฆ่าปาดคอเมียตายตามไป และเจาะลูกตาสองข้าง ก่อนจะฆ่าตัวเองตายไปอีกศพตรงราวบันได จนศพอืดบวม ส่งกลิ่นเหม็น เมื่อเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ เพื่อนบ้านได้เล่าให้ฟังว่าแอบดูเหตุการณ์อยู่ เห็นเจ้าของบ้านเมาอาละวาดทำลายศาล ได้ยินเสียงทะเลาะกัน และเสียงกรีดร้องของผู้หญิงภรรยาเจ้าของบ้าน ไม่คิดเลยว่าจะฆ่ายกครัวแบบนี้ เมื่ออันรู้ความจริงเกี่ยวกับประวัติบ้านตัวเองก็เครียดมาก และไม่รู้จะหาทางออกอย่างไร จึงมาปรึกษากับอาจารย์แบงค์ และอาจารย์แบงค์ก็แนะนำอะไรไม่ได้มากไปกว่า การให้ย้ายออกจากบ้านเร็วๆ เพราะถ้าฝืนอยู่ต่อไป อาจพบหายนะตามมาก็ได้ เพราะเท่าที่ดูวิญญาณเจ้าของบ้านคนเก่า เขาก็ไม่ต้องการบุญใดๆทั้งสิ้น แต่เขาต้องการบ้านของเขาคืน นอกจากนี้อาจารย์แบงค์ยังสื่อจิตได้ว่าพวกเขาอาฆาตมาก และดวงวิญญาณมากมายยังคงติดอยู่ที่บ้านหลังนั้น นอกจากนี้ครอบครัวที่สองถึงสี่ที่เคยมาอยู่บ้านหลังนี้ก่อน ก็ต่างเคยพบกับหายนะมาแล้วทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นประสบอุบัติเหตุในบ้านตาย และบาดเจ็บแปลกๆ ไม่ทราบสาเหตุกันทั่วหน้า ไม่ป่วยตายก็ฆ่ากันตาย หรือไม่ก็ตกบันได ลื่นในห้องน้ำจนแท้งลูก โดยเฉพาะครอบครัวที่สี่ก่อนที่คุณอินและแอนจะย้ายมาอยู่ ครอบครัวนี้เป็นร่างทรงทั้งผัวทั้งเมีย มีการทำคุณไสยเล่นมนต์ดำด้วย แถมยังเลี้ยงกุมารไว้เต็มบ้าน รวมถึงยังกักขังวิญญาณไว้ด้วยวิชามืดไม่ให้ไปไหนอีก แต่อยู่ได้ไม่ถึงสามปี ฝ่ายผัวร่างทรงก็ฆ่าเมียตนเองตายคาบ้านด้วยมีด ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวที่เล่ามาอาจดูเหมือนเกินจริง แต่คือความจริงจากปากเพื่อนบ้านเอง ระหว่างอยู่ที่บ้านอินกับแอนทะเลาะกันบ่อย เพราะเรื่องเพี้ยนเพี้ยนที่เกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้ ส่วนเชอรี่ลูกสาวคนเดียวของบ้าน ชอบเดินละเมอ ไปเข้าห้องน้ำและลงไปเปิดน้ำในอ่างนอนเล่นตอนกลางคืนอีกด้วย แล้วพอตื่นขึ้นมาก็บอกว่ามีเด็กผู้ชายพามานอนเล่นในน้ำด้วย เจ้าของบ้านตัวจริงยืนยันว่าเรื่องทั้งหมดที่เล่ามาคือเรื่องจริง และอาจารย์แบงค์เอง หลังจากเข้าไปสัมผัสบ้าน ก็เห็นว่าบ้านหลังนี้มีวิญญาณร้ายจริงๆ ผู้หญิงที่ถูกฆ่าตายเขาบอกว่าเขาชื่อจัน เขาทรมานมาก เพราะถูกวิญญาณสามีขังไว้ไม่ให้ไปผุดไปเกิด หาทางออกไปไหนไม่ได้เพราะไร้ลูกตา และขณะเข้าไปในบ้าน วิญญาณร้ายหลายดวงยังได้ออกมาด่าขับไล่อาจารย์แบงค์ด้วยคำหยาบหยาบคล้ายๆว่าไม่ให้เข้าไปช่วย อย่ายุ่ง เพราะกูไม่เอาบุญใดๆทั้งนั้น กูไม่ไป กูไม่ออก โดยหลังจากที่เข้าไปช่วยด้านหลังนี้ทำให้อาจารย์แบงค์ต้องป่วยหนักมากโดยไม่มีสาเหตุ เรื่องทั้งหมดจริง ยังมีใบรับรองแพทย์อยู่เลย มานอนที่บ้านก็ยังถูกตามมารังควานอีก อาจารย์แบงค์แนะนำว่าถ้าที่ดีให้ย้ายออกดีกว่าเพราะเกินเยียวยาจริงๆ เนื่องจากเฮี้ยนเหลือเกิน ปัจจุบันบ้านหลังนี้ร้างแล้ว เพราะตั้งแต่ครอบครัวล่าสุดย้ายออกไป ก็ยังไม่มีใครไปอยู่ แต่ยังติดประกาศขายมาเป็นเวลาหลายปีแล้วก็ยังขายไม่ออก